ดูต้นมะม่วง แม่งกำลังจะออกลูกได้ดี เล็งไว้ว่าจะมาเก็บ มันมีหลายต้น ต้นนู้นก็มี ต้องรีบมาสอย อ่า เนี่ยรีบมาสอย ไม่งั้นแม่งเสร็จ พวกแดกหมด พวกแดกหมดเนี่ยดูเนี่ย ไม่ทันมันเลยเนี่ยเนี่ย กินทิ้งกินขว้างแทนที่จะกินให้หมดเม็ดแม่ง กินกินทิ้งทิ้งขว้างเนี่ยเลี้ยงเสียเขาสุก เนี่ยเสียหายเนี่ยเนี่ย พอตกพื้นปุ๊บมันก็ไม่กินแล้วเนี่ย เสียหายเนี่ยมีเต็มเลยต้องรีบเก็บก่อนแม่งเดี๋ยวไม่ทันมัน เละเทะหมด เสียหายหมดเลย